ครับวันนี้มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ นายบุญคุณ Channel นะครับ วันนี้จะมาจัดอนิเมะห้าอันดับพระเอกโคตรเก่งนะครับผมก็จัดมาเองเลยนะครับ ไปดูกันเลย อาจจะมีเสียงรบกวนมากนะครับ ก็มาดูกันเลย สติอะไรก็เรื่องของคุณเลยนะครับ เรื่องที่หนึ่ง เรื่องอะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้อะอ่านไม่ออกด้วยเป็นเรื่องที่ของชายคนหนึ่งนะที่มีพลังแม่งโหดมากเลยตอนแรกแม่งปาก้อนหินไปมาไปมา แล้วก็ข้ามมิติไปอยู่มิติหาอะไรไม่รู้ มีพลังอะไรไม่รู้นะ I don't know ไม่มีพลังอะไรเลยใน ในโลกนั้นอะก็เรื่องที่สองนะครับ โนคุมิซอนนะครับ เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับคนที่จุติในเกมอารมณ์แบบ Sword Art Online นะครับก็พระเอกในเรื่องนี้ไม่มีกิลมั้งครับ มีเพื่อนอยู่อารมณ์แบบว่าเก่งเก่งไม่กลัวโกมาเยอะนะครับ เข้ามาปุ๊บ แบบเวลตันเลยแบบ สงสัยก็เป็นเกมเมอร์มั้ง ช่องส้นตีนเกมมิ่ง <laughs> อันดับที่สามนะครับก็ No Game No Life เป็นเรื่องที่สองพี่น้องนะครับคู่หนึ่งนะเล่นเกมอยู่ เกมหนึ่งเนี่ยเล่นห้าคน แต่คนเล่นมีคนเดียว เล่นยังไงวะ สองมือสองจอสองคีย์บอร์ดเล่นยังไงวะ เนี่ย มีคนส่งเกมมีคนส่งเกมหมากรุกมาให้เล่นนะ แล้วก็เล่นชนะด้วยนะ แล้วเลยเข้าไปติดอยู่ในเกมเลยครับก็ ชีวิตนี้ก็มีแต่เกมเกมเกม เก่งเกินไปมั้งที่สี่นะครับกินธรรมานะไม่มีใครสู้ที่กินเราได้นะครับกินโตกิคนนี้เนี่ยมันโหดมาก พลังขึ้นเต่าขี้เต่าอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย ทำมาหมดทุกอย่างอะ เกรียนด้วย ใครที่ยังไม่เคยดูก็ไปดูมานะดูให้จบนะครับเรื่องที่ห้านะครับ เป็นใครไม่ได้นะครับ อย่างที่รูปนี้นะเขาโคตรเก่งเลยนั่นคือซาตามะหรือวันพันแม่แล้วหรือโลนซ่าเกมมิ่งเนี่ย ฮะโลนซ่าพระคุมนะ ก็ติดอันดับทุกเรื่องเลยอะ เป็นไซตามะเป็นคนที่เก่งที่สุดใน น่าจะโลกอนิเมะมันต่อยใครหมัดเดียวแม่งตายห่าหมดเลยโอ้ บ้า ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับติชมได้เลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับตูม